สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณา เป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนาเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมข้อมูลแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง มีมักอาจารย์ใดชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อจ้ามาคุยกันได้เด้อจ้าเด้อยินดี ตอบทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่านักคำนวณขั้นเทพว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะบนว่าซั่นเพิ่นก็ให้มา เก้าห้าหก เก้าห้าเจ็ดว่าซั่นจ้าให้มาสองชุดเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้เลขผีตายโหงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ของหลวงตาดำว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้มาชุดเดียวแขนๆเนาะจ้าเนาะหกสี่เก้าว่าซั่นจ้าเนาะเลขผีตายโหงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าสูตรโบราณว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มายายไพศรีก็ไปพ้อมาใหม่ก็เลยให้มาเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาว่าซั่นจ้าเพียงหนึ่งมีนาอยู่ อยู่แถวนี้เด้อจ้าพี่น้องหนึ่งมีนาเพิ่นก็ให้มา เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าหก แปดห้าแปดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าแล้วก็แปดห้าหกแปดแปดหกว่าซั่นจ้า สองตัวเพิ่นก็มี ห้าเจ็ดห้าแปดห้าหก แปดเจ็ดแปดหกและเจ็ดหกว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะหนึ่งมีนาว่าซั่นกับพิจารณาเด้อจ้าถ้าถือ อกถือใจตัวที่พี่น้องมักเนาะจ้าเนาะก็จวดจ้าเลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่ารัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งว่าซั่นจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาหกสองเก้าสองตัวเพิ่นก็สองเก้าเก้าสอง หกสองสองหกเก้าหกหกเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าชน สองหก สองเก้าและเก้าหกเนาะจ้าเนาะอันนี้ของอาจารย์ อาจารย์นอตตี้เนาะจ้าเนาะอาจารย์นอตตี้เพิ่นก็ให้มา หกเก้าหกหกเก้าห้าหกเก้าสองสั่นเนาะจ้าตอนนอตตี้ผ้ารวยเพิ่นกะ เก้าหกหกเก้าเก้าห้าห้าเก้าสองเก้าเก้าสองสั่นกะเลขสองเก้ากับสองหกกับของอาจารย์นอตตี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะหกเก้าเก้าหก กะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องบ่ถ้ามันแม่นเนาะจ้าเนาะ แนวทางอาจารย์ทอนต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เลขล็อกวงในว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสามเก้าเนาะจ้าเนาะงวดนี้มาตามต่อเลยจ้าเพิ่นให้มาสองเจ็ดว่าซั่นจ้างวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสองตัวล่างสี่ชุดว่าซั่น จ้างวดที่แล้วเพิ่นมันเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเก้าสาม งวดนี้มาตามต่อเลยจ้าเพิ่นก็ให้มาหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่ห้าและสี่แปดว่าซั่นจ้าพี่น้อง จดท่านบ่เนาะจ้าบ่ท่านก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า ผมชอบส่วนตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา แปดแปดสาม สองหกเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสองชุดเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้านี่เป็นของแอดลูกชิ้นเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้สามเก้าสามศูนย์ เก้าศูนย์เนาะจ้าเนาะก็เข้าสามเก้ากับสามศูนย์ตัวกลับมันเนาะพี่น้องงวดนี้มาตามต่อเลยจ้าเพิ่นก็ให้มา หกเก้าหกสามเก้าสาม สี่หกสี่เก้าและสี่สามมาสั่นจ้าพี่พี่น้องเนาะงวดนี้เนาะถ้าเป็นตัวเดิมของเพิ่นกับมีแค่ หกเก้าหกสาม และเก้าสามเนาะจ้าพี่น้องเนาะถ้าเป็นตัวเดิมเพิ่นเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้ของ ปิงปองเพชรกาวเด็กชายนำโชคว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มา แปดเจ็ดกับ หกหนึ่งเนาะจ้าเนาะหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะจ้าพี่น้องปิงปองเพชรจ้าเนาะกะเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า ขอให้รวยร้อยช่างว่าสั่นพันล้านว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้วยายไพศรีบ่เห็นเด้อจ้านี่ มาตามต่องวดนี้เบิ่งเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วยายไพศรีบ่ได้เอาลงให้เนาะจ้างวดนี้มาตามต่อเนาะจ้าเห็นก็เลยเอามาฝากพี่น้องเป็นแนวทางเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มาว่า แปดว่าซั่นจ้าเพิ่นก็ให้แปดหนึ่งและแปดสี่ว่าซั่นจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า คัมภีร์เทวดาว่าซั่นเนาะพิกัดล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มี สองหนึ่งแปดหนึ่งและเก้าหนึ่งว่าซั่นแอดมานพว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นว่าอาจารย์คมเนาะจ้าเนาะ ชุด เน้นสองตัวล่างว่าสั่นกับบนเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะกันบนไว้เพิ่นก็มีสองเก้าหกเก้าเจ็ดสี่แปดสี่แปดเจ็ดเจ็ดห้าและเก้าสี่ว่าสั่น ผิดผิดถูกก็ขออภัยเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอาจารย์คมเนาะจ้าเนาะแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้ของบ้านไผ่เมืองพลเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้มาซาแน่เนาะจ้าอาจารย์บ้านไผ่ เมืองพล เพิ่นก็ให้มาแถวแรกก็หนึ่งเก้า สองเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า แถวสองก็หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ และแปดศูนย์เนาะจ้าแนวทางของบ้านไผ่ เมืองพลเนาะจ้าพี่น้อง อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า สิบบนแอสตางเนาะจ้าน้องงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาศูนย์เนาะจ้าน้องงวดนี้มาตามต่อเลยจ้าสิบบนแอสตางเพิ่นก็มี เจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเอาสันจ้า สิบบนของแอดสตางเด้อจ้าแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า เด่นบนยาทิพย์ว่าสันเนาะจ้าเนาะ เด่นบนยาทิพย์งวดนี้เพิ่นก็ให้ มีแปดมีสองมีสี่มีห้าสันเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าหกเด้อจ้าเด่นบน หกหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้าอันนี้ของแอดหน้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะเด่นบนว่าสันจ้าเพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้แปดกับเก้ามันไปล่างเนาะจ้าเนาะก็เข้าเก้าแต่ว่ามันลงล่างเนาะจ้ามันบ่ได้ไปบนงวดนี้มาตามต่อเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา หากับหกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้ยายไพศรีมักหาบนเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้มาหน่อยค่อยลากว่าสันเนาะจ้าสุดสรุปว่าสันบนเพิ่นก็ให้มา เน้นสี่สอง สี่สามชุดร่องกับสี่หนึ่ง สี่สองเนาะจ้าสรุปล่างเพิ่นก็เน้นมาหนึ่งเก้าและสองเก้า ชุดร่องเพิ่นก็ ห้าเก้าและหกเก้าว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดกะจวดจาดเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะจ้าท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเด้อจ้าที่เขามารับชมรับฟังช่องยายไพศรีค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า